เส้นผมครับพี่น้องยังไม่ติด
เชือกครับช่วงนี้ดึงเชือกครับ ถ้าดึงเชือกไปก็ไหลนะวะเป็นแต่กระเทยไหลนะวะ
อ้าว
<laughs> สำหรับช่วงนี้ก็ดึงผ้าจอเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดึงมุมมุมมุมไม่นะจะน้อยๆนะ เนี่ยเออ สวย
ไทยไก่ตัวไทยพ้นดึงจอนะ
ไทยให้แล้ว
ครั้งนี้ว่าสั่งไทยมาได้ไหมพี่
ขันเส้นเสือว่าบ่ไทยไปดอก <laughs> เรียบร้อยครับช่วงนี้ครับจอสิบเมตร
มีแต่คนว่า สั่งมา ใจเย็นนะ ไม่เป็นไรไม่ไม่หนมมิ้นไม่แกะอีกเสียบได้กันเลย
ได้เกือบไปมากป่ะ
เดี๋ยวจะลองไฟครับช่วงต่อไปลองไฟ อ่ะช่างไฟช่างไฟ
ครับผม ไฟมันไม่ติดครับ
ไฟไม่ติดเราบ้านเลยลองเนาะเอาขึ้นไปลอง <laughs>
ลองนะครับเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนหลอดก่อนครับ
ห้องบริวัติผ่าน
มันจะเป็นยางโชว์ต้องหัวจอยว่ะแมนบ่
อืมขันขันเส้นเสือยาสูบป่ะงับงับจะน้อยนะ
เอามาแล้วเลย มาเลยจะไม่จอเลย
ช่วงนี้ขึ้นเช็คหลอดไฟครับ
งง
อืม
ไม่ยืนเอาไฟตรงไหน ต้อง มันต้องขึ้นยืนทั้งยี่สิบเมตรว่ะ ถ้าไปยืนกับขาสั้นปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
ผมยังสิกัน
เพราะมันกล่องหลายๆป่ะ ตัดออกอยู่
เดี๋ยวเอาถุงยางออกก่อนลูกพี่ผมก็รอมา
ขึ้นมาถ่ายคลิปอยู่อย่างน้อยกัน
ตั้งใจยินสั่น
ยืนได้
ขาสั่น
ไปยืนถ่ายคลิปอยู่
ก็เสียบปลั๊กไง
ไปเทสไปเทสเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอได้ตัง
เสียบปลั๊กให้เนี่ย
ตอนนี้ช่วงทดสอบไฟธงครับ ไฟ ธงไฟป้าย เหลือหลักหนึ่งนี่มั้งเนี่ย
ไฟแดงเหรอ
ตีป่ะ ลักลักเนี่ย
ไฟแดงข้างหลังไหม
แท่นข้างหลังน้ำหลอดหนึ่ง
ไฟเขียวร่องสุดท้ายครับไฟแดงข้างหลัง
ข้างหลังเลย
เนี่ย
ถ้าหลังโตน่ะลักแรก
ถุงเอ้ย
อ้าวไปถ่ายมุมนั้นที่ได้ไปถ่ายมุมนี้แล้วบัดเนี่ย ยืนไปได้ว่ามุมนั้นไหมถ่ายคลิปแล้ว ขับรถเป็นขับรถเป็นกับรุ่นนี้ละที่
เอาลูกพี่ไทยเยอะเสีย ไว้เห็นมวยจิกก่อนเลย
มันเป็นน้ำหลอดมันเป็นน้ำเสามันเป็นน้ำขามัน
หมุนหลอดเข้าไปอีกเบิ้ง
เดี๋ยวแม่
จับถือขวไม่โตนลงหันเนี่ยแหละ เหลือหลอดหนึ่งลักที่ ลักที่หา
ลงข้างล่างก็ได้บ้ามันสิบ่ฮอดง่าย
บ่ตัดเลยเด้อเนี่ยเอาข้านนึงทันเลยเด้อเนี่ย <laughs>
แล้วถ่ายคลิปไม่เสียวทีมงานสร้างภาพไป
บ่ต้องย่างไกลดอกแค่มันเป็นตาญาณนั่นแหละ <laughs>
ไม่ต้องจับนะ
จอมันเที่ยลูกพี่
เต้
ย่างเล็กข้างเดียวไหม แล้วก็ไปลงแป๊บเด้อ ถ่ายคลิปลงแป๊บ
บ่บ่บ่หลอดหลอดได้วะหลอดเชียวเตะ
แม่ ต้องยี่สิไร
เอา test test เบิ่ง
โอเค
ขอพี่คัดคัด
เอาเช่เอาเช่ เรียบร้อยสมบูรณ์ อ่าช่วงนี้ก็เรียบร้อยครับ ไฟสวยครับ สวยสวยสวยแล้วครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ